Head and Shoulder Thailand
เอาแล้ว
ครับผม
คะแนนจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ระหว่างคุณเจ้าเชาคุณนิวเนี่ย
ครับผม
เบียดมาเลยเบียดกันมาเลย
เบียดกันมากี่คะแนนครับ
0
คะแนน
0คะแนนครับ เอาล่ะตอนนี้มาถึงคำถามข้อสุดท้ายแล้วนะครับ
ผมว่าคุณเชาเชาตอบคุณพันแล้วล่ะตอนนี้
นี่ผมเขียนแล้วครับ
เขียนแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
เขียนไงครับพี่เชา
น้องพันครับผม
เห็นไหมต้องคนเก่างี้ถ้าผิดนี่คือพี่โดนลงโทษนะ
โดนลงโทษนะ
ที่ไหนนั่นนั่น
ได้เลย
โอเคใครครับที่เสน่ห์แรงเกินเหตุครับจนผู้ปกครองโรงเรียนอื่น บุกมาเอาเรื่องถึงที่
เฮ้ย โว้ย
นี่เขาเรียกว่าฮอตเกินไปหน่อยจริงๆล่ะครับแม่แต่เรื่องราวแบบนี้จะเป็นของนักเรียนคนไหนและเพราะอะไรต้องลองทายกันดูล่ะครับ
พันดิข้อสุดท้ายต้องพันแล้ว
ไม่มีใครตอบ
รักเดียวใจเดียว
พี่เสือมา
ไม่เคยโดน
รักเดียวใจเดียว
ตอบอ่ะขอความเห็นของคนที่ตอบคุณต้นครับ
ไม่ได้คิดว่าที่แบบครูต้องมาว่าถึงที่ไม่ได้คิดว่านั้นเป็นเรื่องของผู้หญิงอะ
ก็น่าจะใช่แบบเป็นดูแบบเป็นหนุ่มตีหล่อขาวอะไรน่าจะแบบเสน่ห์แรงอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเสน่ห์แรงตอนแบบเรียนแล้วก็แบบจีบสาวไว้หลายโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เลียราด
อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบ
ผู้หญิงอาจจะทะเลาะ
ผู้หญิงทะเลาะกันต้องเรียกผู้ปกครองนี่ไงสร้างเรื่องให้
นี่ผูกเป็นเรื่องให้เลย
เพราะว่าพิมพ์เนี่ยคงไม่ใช่
ไม่มั่นใจในพิมพ์เลย คิดมากมันผิดผมไม่มั่ว
เอาไว้คิดข้อสุดท้าย
6 ข้อแล้วคิดมาคนนี้ไม่คนนี้ไม่ข้อที่7ข้อที่7มั่วเลย
เห็นไหมก่อนที่เขาจะสร้างสถิติ
ไม่ซีเรียสอ่ะพี่เชา
พี่เชา
ครับ
สุดท้ายแล้ว
ตอบพันเพราะ
ชอบ
นี่ ชอบพัน
ชอบคำถามครับผม
ชอบเขานี่
พยายามฉีกไปแต่ฉีกไงก็จับได้ นะครับเพราะว่าพี่ชาวว่าน่าจะมีวีรกรรมอ่ะพันต้องมีวีรกรรมแก่นๆสักอันนึงแหละ
เขียนหลายทีแล้วเนี่ย
วันนี้น่าจะโดนสักอันแล้วก็ที่แบบฮอตดังใช่ไหมอาจจะร้องเพลงในชมรมแล้วดังไง
แล้วดังไปถึงโรงเรียนข้าง
ดังไปถึงโรงเรียนนอก
ลำโพงดี
แล้วอาจารย์สอนไม่รู้เรื่องอีกโรงเรียนหนึ่งก็เลยต้องมาเคลียร์กับที่เรียนนี้
มาดูดีกว่าครับว่าใครนะครับที่เสน่ห์แรงเกินเหตุจนผู้ปกครองโรงเรียนอื่นบุกมาเอาเรื่องถึงที่นะครับคนคนนั้นนะครับก็คือ
พันพิมพ์รูต้นต้นไม้ต้น
เอาละครับใครกันที่ฮอตข้ามโรงเรียนจนไปสะดุดต่อมโมโหผู้ปกครองเขาขนาดนั้นว้าวมาลุ้นไปพร้อมๆกันดีกว่าครับ
คือ
เช่าเหรอ
พิมพ์ครับ
โอ้
และแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ไม่เชื่อ
และแล้วนะฮะ
และแล้วนะครับ
ผู้ที่จารึกประวัติศาสตร์นะครับของรถโรงเรียน First Class นะครับ คุณนิวนะครับ
ตอนนี้สถิติของเรา Guinness School Bus Record นะครับ
ผม
ตอบผิดไป7ข้อครับผม
ครับ
7ข้อติด
7ข้อคือ2 week ก็คือประมาณโอ้โหหลายเป็น
อลังการมากอลังการมากนะครับ
2เดือนครับ ยากครับ
แต่อย่างที่บอกไปนะครับนิวไม่ได้อยู่เดียวดายนะครับ มีคู่ซี้ด้วยแน่นอนนะครับ ก็คือพี่ชาวนั่นเองนะครับเตรียมตัวถูกลงโทษได้เลย
แต่ว่าสรุปแล้ว
เคลียร์ก่อน
ข้อนี้ไม่มีใครถูกเลย
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเขาไม่เชื่อกันนะ
ไม่จริงอันนี้ว่าพิมพ์โมแน่ๆหลอกทีมงานว่าให้ตัวเองฮอตอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว เฮ้ยพี่พิมพ์เนี่ยเขาไม่เชื่อนี่เขาแบบ
ไม่เชื่อเลยนะ
นี่จากวงในจะบอกว่า
เคลียร์
คุณโกหก
เออเคลียร์ก่อน
จะโกหกเพื่ออะไร
ฮอตยังไงฮอตยังไง
เคลียร์มาสิ
เคลียร์ดิ
เคลียร์มาสิ
เคลียร์ดิ
ฮอตยังไง
ไม่ก็คือเรื่อง
พันฮอตกว่าเขายังไม่คุยเลย เคลียร์หน่อย
คนฮอตคนละแบบ แต่เนี้ยฮอตขนาด
แบบ
ฮอตจนเกิดเรื่อง
เกิดเรื่องหมายถึงว่าไม่ได้จะบอกว่าฮอตอะไรแต่ว่าเล่าตลอดว่าเลิกเรียนแล้วต้องไปเรียนพิเศษที่สยามต้องไปสยามต้องไปสยาม
อ๋อบันไดสยาม
ไปสยามไปเรียนพิเศษแล้วก็คือโรงเรียนพิเศษเนี่ยก็คือเด็กต่างโรงเรียนมาเรียนเยอะใช่ไหมคะเราก็ไปกับเพื่อนเราคนสองคนอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแก๊งเด็กผู้ชายจากโรงเรียนอื่นๆ เป็นธรรมดาไหมที่เวลาเห็นเด็กนอกโรงเรียนแล้วอาจจะแบบ
จิ้วกาว
ชอบคนนั้นชอบคนนี้อะไรเงี้ยแต่ก็มีวันหนึ่งก็รู้แค่ว่าเมื่อวานนี้ในคลาสที่มีคนต่อยกัน มีคนต่อยกันพิมพ์ก็ต่อยกันด้วยเรื่องอะไรอาจารย์ปกครอง
เออ
ที่โรงเรียนเรียก
ฝ่ายปกครอง
ขอ พบพี่มารักพี่ก็แบบอุ้ยคือไม่ควรจะมีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นเพราะว่าเราเป็นเด็กเรียบร้อยอยู่ในกรอบ
เหมือนภาพที่พับไว้
มีผู้ปกครองของเด็กจากโรงเรียนอะไรสักโรงเรียนหนึ่งบอกว่าเนี่ยเด็กนักเรียนของคุณเนี่ยเป็นต้นเหตุทำผมโดนต่อยอาจารย์เรียกพิมพ์ไปคุยใช่ไหมพิมพ์ก็บอกว่าพิมพ์ไม่ทราบเรื่องพิมพ์ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจว่าเราไม่ไปเรียนพิเศษที่นี่แหละ
เพราะว่าความฮอตของตัวเองสรุปแล้ว
ความที่ฮอตเกินไปทำให้คนเจ็บตัว
พี่ก็ลำบากเนาะสวย
ไม่ไปละ
เรื่องถึงที่โรงเรียน
ทุกวันนี้ก็ยังมีต่อยอยู่เลยนะฮะ
ครับ
ต่อยอะไรครับต่อย
ไม่ได้แย่งแต่เกี่ยงกันครับผม
เฮ้ยแต่วันนี้แน่นอนว่า 2 คนที่ถูกลงโทษคือคนที่คะแนนน้อยที่สุดนะครับคุณเชาเชากับคุณนิวแล้วก็ติดตามแล้วกันว่าบทลงโทษจะเป็นอะไรเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่
ครับผม
รับรู้ช่วงหน้าแน่นอนครับ
เดี๋ยวกลับมาครับ
คาบหน้า นักเรียนที่คะแนนน้อยที่สุด อย่างเด็กชายเชาเชาและเด็กชายนิว ถึงคิวจะต้องโดนทำโทษหน้าเสาธงกันแล้วล่ะครับ
เขาสอนใช่ไหม
เขาสอนมาแล้ว เห็นไหม
ซ้ำ
แต่ขอไปรักษาตัวที่ห้องพยาบาลกันก่อนดีกว่านะครับ
มาแล้ว ช่วงเวลาของการทำโทษนะครับ สัปดาห์นี้เราจะลงโทษกันด้วย ลูกปิงปองมหาปลัยนั่นเอง
ใช่ครับ เราก็จะมาอัดน่องกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้
เราเปิดโอกาสให้ตัดสินใจเลือกได้ แบบตามสบายเลย
เริ่มที่คนแรกพันครับ
พันก่อนนะฮะพันครับ
I love you
โอ้ย หายแล้วหาย
สั้นๆหายแน่นอน
อย่าว่าแต่ปิงปองขอเป็นลูกชนิด
พี่ชาวอยากจะบอกอะไรพันครับ
พันเอาลูกทุเรียนมาปาพี่ก็ไม่โกรธ
ได้เหรอพันบอกได้เหรอ
ครับ
I love you
โอ้โห เป็นไงเจ็บพี่บอกแล้วเจ็บว่าเองต้องตอบให้ถูกบ้างเจ็บไม่งั้นมันก็จะเจ็บอย่างนี้
ฮันนี่คุณนิวครับจะเจ็บอะไรครับเนี่ยเขาไม่ได้ปาใส่เลย เข้าน่องพี่เชาแบบเต็มเต็มแม่ตีเนียนเลยนะครับเนี่ย
คนที่สอง หนึ่ง สอง
ไม่ต้องมาสงสาร ทำกันขนาดนี้ไม่ต้องมาสงสารแล้ว
ต้อนครับเลือกใครฮะ
เป็นแค่เกมนะพี่นะ
ใครเนี่ย
ฮะต้อน
เรียกพี่เรียกพี่เรียก
เรียกใครเรียกใคร
เรียกชาว
เรียกพี่เหรอ
เรียกพี่ก็ไม่ใช่ผมนะ
นิว
ครับพี่
นิวลงไปปาด้วยเลยแล้วกัน
เร็ว
จัดไปจัดไปเร็วก่อนเร็วจัดไป
เอาเลยให้สารผม
พี่เจ็บผมก็เจ็บ พี่
พี่เขาเจ็บมาเยอะ โอ้ยดูนะฟินเปล่าเจ้าฟินเปล่า
ดูสองคนนี้เขาปาสิครับ เอาสลุงปองแทบแตกมาเห็นแล้วเจ็บแทนพี่เชากันเลยทีเดียว
เหลือม
โอ้ยยังเหลืออีกเหรอเนี่ย
คนสุดท้าย
หัวหน้าห้อง
คนสุดท้าย
เพชรฆาตคนสุดท้าย
ครับผม
ถ้าจะเครียดแค้นกันก็ขอให้ไปลงที่คุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
โอ้โหยนี่พี่กิฟเขามีอดีตฝังใจกับการโดนทำโทษแล้วครับ ก็โดนพี่แท่งเล่นเหวี่ยงซะเต็มข้อเลย
ปาเลย
แล้วต้องขอบคุณชาวด้วยว่าการจะปาลูกปิงปองให้เจ็บเนี่ยมันต้องเปียกน้ำก่อน
โอ้ยสุดยอด อมไว้แล้วปานะโอ้โห
โอ้ยลอยที่ขึ้น
เจ็บสองเท่า
เขาสอนใช่ไหม
เขาสอนมาแล้ว เห็นไหม
เพราะว่าคุณบอกผม สิทธิ์คิดล้างครู
แผนจากคุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทองที่เขาเคยโดนมาเขาจะมาลงกับลูกปิงปองลูกนี้
สอง
ใกล้
ซ้ำ
แสบสุดมันเจ็บขึ้นจริงเปล่า
ยุบเลยยุบเลยยุบเลย
เฮ้ยนี่ไปสักตั้งแต่เมื่อไหร่พี่เช้า
นี่ปาด้วยแรงแค้นพี่แท่งเลยนะครับเนี่ยโอ้โหปาสลูกปิงปองแทบจะฝังไปอยู่ในเนื้อน่องแล้วล่ะครับ
สักตั้งแต่
ปรบมือให้กับพี่เชาหน่อยนะครับ
และแล้วก็สิ้นสุดบทลงโทษไปได้ มาถึงช่วงเวลาดีๆ ที่จะต้องมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนกันบ้างล่ะครับ
ตัวแทนของเราจะมอบให้กับโรงเรียนอะไรครับครับ
โรงเรียนบ้านป่าหาดค่ะจังหวัดน่านเด็กนักเรียนยากจนที่ขาดแคลนอุปกรณ์การเรียน
คือจะมอบให้กับน้องๆเลยนะครับทุนการศึกษานี้ส่งตรงถึงน้องๆนะครับ ผ่านทางพี่ๆนั่นเองนะครับมอบไปเลยนะครับ20,000 บาทนะครับ
ไอเคอยู่ด้วยจังหวัดนี้
ใช่โอ้โหอ่ะใช่แล้ว
แล้วก็ขอบคุณนะนี่เสื้อผ้าเท่ๆนะฮะจากคิวด้วยนะสำหรับเสื้อผ้าพิธีกรขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ วันนี้เวลาของรถโรงเรียน First Class เนี่ยหมดแล้วนะครับ สัปดาห์หน้านะครับกลับมาใหม่นะครับ พร้อมกับนักเรียนคลาสใหม่จะมาพร้อมกับเรื่องราวอะไรนะครับ คอยติดตามได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ